บัดนี้วันที่20พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่20ที่ข้าพเจ้าในธนพ,พัฒน์ผลิตสิทธ์ิังคูกขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพ,พระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าทงตั้งมั่นมีสติตระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอะัขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. บทกาบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระควาตาธรรมโมธรมังนราสามิ สุปฏิปันโนพระผวะโตสาวกผัสังโฆสงขังนามามิสองบทบูชาพระไัยริพินาอระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุโตกุเนหิทรมานุธานิปาระม i h ิจติสติยาวัชีวังอระหังพุทังธรรมังสังฆังสระนังคตโตปูเชมิราตนาตยังธรรมังจรามิโสตินาสาม โมสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักกวเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนีราชัสสะสุรันตุสัทธมรรคังสักเคกาเมตรูปेคิริสิขรตะเตจันตริเขวิมาเนสิเประทเถจะกาเมตรวนะคะเนเขหวัตถุอิเคเตอุมาทยันตุเทวาชรทระวิสเมยขันธภนาคา ติทันตาสันติเกยังโมนีวาราวัฒนังสาธุเมสุนันโตธรรมะสวรรคารอายม์พัทันตาธรรมะสวนรคารอายม์พัทันตาธรรมะสวนรคารอายม์พัทันตาสี่บทสวดบุพพาคะนามการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณะคามนปาเะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามีทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุต e de ิยมปีธรรมังสารังคชามีตุติยมปีสังฆังสารังคชามีตติยัมปีพุทธังสารังคชามีตติยมปีธรรมังสารังคชามีตติยมปีสังฆังสารังคฉามีหกบทสวดสัจจริยาคาถา นาถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพทานาถิเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพทานาถิเมสารนังอันยังสร้างโฆเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพธาเจ็ดบทสวดติรัตนปนามาคาถา พุทธังนัเมรัตนาพุทธสสรีระจิตตังธังมังนัเมรัตนาพุทธสวิสุทธิสารังสังขังนัเมรัตนาพุทธสสุสีระจิตทีเอตังนัเมรัติรัตนังรัตตาเยาวังสัมมาสัมโมสริตาวัาทุวิเศษสัพพุทังอัญโยยายยุตตาพุนโยขาวสัพพาวาตังอสุมิตยมิปิตาเทวญาธาติทันเถเอกังวินาตัต ทิตาเรสะมัสัมภเวนารโอเกกทาจิจจิเรนจะปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตัสสัทัังวินโยหีปันทิตาเชเนหีวิชนญาลูปังโรกรรมหิเกหิจิกตังจุปะปราภานียังเกสัจจิสุทุวิธิตังคานะขุณกายตายานาเมหิเยวะชนะตายสุวิสุตัมปิสมุปะสตังมานาสีสุทาปัสสะทัทนัง ปุญญาติกานัมมะสมุตตมาปุญญาภูมังทุกขะปมุจนโมขาสารังฆะตานังปูชาระเฮสสปาระมังอภิปูชานยังนิพพานะสัจจิกิริยายุปานิสยทังสัมมากิรสัมมระัชสธานะสิทธิยาจาราทูหิอัตถะุสเรโหปะเสวนียังปาเนหีปัจจาปิสารังขามณียเมวะ ตาสมาเหตังติรัตนาสระนางฆ่าตํหาพระตินที่วางคานาเนสุนามัสามานาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปัสสนะจิตตาตัทธาลุปาริจาริยาสัทธาราตตาปุญญนาตถะสุขเตนะสุขีภเวโม เจเชนตัสสัจจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรมาวินัยมิปามานะภูตโหรุตราภิสมโยนิยตังสุโคชังตัสโสปนิสยาจัตยาญาแยมปิโหูตัวตัดตเยปริจิตโตสุปัสสาทากาโรแปดนามการะสิทธิคาถา โยจขุมาโมหามาราปะกัตโตสะมังวะปุตโธสุขโตวิมุตโตมาราสะาสาวินีโมจยันโตปาเบสีเขมมังชนะตังวินนยังพุทธังวรันตังศิลาสานามีโรกัสนาทันจะวินายกันจะ ตันเตชัสเตชยาเศริฐโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโตธรรมโมทัโชโยวิยาตัสสะสุทัสเสสิโรกัสวิสุธิมาคังเนยานิโคธรรมทรัสสาริสัตาวะโหสันติการสุจินโนธรรมัวรังตังสิรสามามมโมหปะทารังอุปัสสันตทาหังตันเตชัสเตชยาเศริฐโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโตสัทธัมมาเสนสุขตานุโคโยโรกั สัพพะปุปากิเร,รสะเชตาสันโตสยัญญงสันตินิยชโกโจรสวากขาตธรรมังวิธิตังกโรติสังขังวรันตังศีลสานะมามีพุทธานุพุทธังสมาสิรติทิฏฐิตันเตชะสาเตชะยสิทิโหตุสะพันตรายาจาวินาสเมโต๙บทสวดนโม,มการะอัตกะคาถา นาโมอระหัสตอสมมาสังพุทาสามะเฮสีโนนาโมอุตตมัธมัสสวาฆาตตเซวะเตนิธาตนาโมมหาสังคาซาปิวิสุทธาสิระติติโนนาโมอมตายาราธาสราตนตยาสัสสุรุกัง นะโมอมากาติตัสสะตัสสะวาตุตยัสสพีนะโมการปะพาวนะคัพพิกัุสันตุปะคะวานะโมการานุภาเวนะสุวัทิโหตุสัพพะทานะโมการัสสะเตเจนะวิเทวิหมิเตชวสะ